ขอดเกล็ด แหวะท้องผ่าท้อง แล้วก็ผ่าเหงือกออก วิธีการทำ
โทษ นี่เลือกใส่จานอะ
แหวะ เคาะ ค้อนขูดไส้ออกมาแล้วก็ ตัดเหงือก ก่อนตัดเหงือกก็ ตัดครีบ บนครีบล่างแล้วขอดเกล็ด
ทำแบบนั้นเลยใช่ไหม
ดูเทคนิคการจับ จับตรงที่แหวะนะ พอแหวะ ท้องเสร็จแล้วก็เอาไส้ออกแล้วก็จับตรงนั้นเลยล้วงเข้าไปจับแล้วก็ตัดเหงือกง่ายไหม เขาท่าครับ นี่ครับส่วนเหงือกก็จะไปให้ปลาดุก สอบถามเขาแล้วนะครับ
ล้วงออกเหรอ
นี่ แล้วก็โยนไปทางโน้นนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนั้น
โล4 20
นี่ครับ
28
ทำเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
กับ5 33
ครับนี่ บางทียังไม่ได้ทำ
อย่าเลยค่ะอันนี้ก็ถูกแล้ว
นะครับเสาะอีกแล้วนะ
ผัดไทย5 บาทเอง
นี่ครับ ตัดคลิปหลัง คลิปท้อง
5 บาทได้เยอะนะบางทีเขาขาย10 บาทนะ
แล้วขอดเกล็ด
เขาคนนี้เขาใจดีเขา ฉันก็ใช้หน่อยเดียว
นะครับเห็นไหมครับตัดคลิปหลังเห็นไหมครับ
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แป๊บนะเดี๋ยวมาเอา
แล้วคลิปท้อง นี่ ตั้งไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวมาเอานะเดี๋ยว วางไว้ตรงนี้แป๊บ โอ้โอ้
ตัดหางด้วย นี่ขอดเกล็ดครับเป็นไงครับ ขอดเกล็ดหมดทุกตัวครับ นี่ตัวนี้พิเศษหน่อยครับเนี่ยตัวนี้พิเศษแหวนทอง เอาช้อนควัก ช้อนควักเสร็จแล้วก็ตัดเหงือก นะตัดเหงือกข้างสองข้างออกเสร็จแล้วก็ เอาเหงือกไหนออกด้วยครับนี่ตัวนี้พิเศษนะครับ เขาสั่งพิเศษมา เสร็จแล้วก็ บั้งสองข้างครับนี่พิเศษหน่อย นี่ก็ทำเหมือนกันครับ เขาสั่งไว้แล้วครับ นี่ ตัดเหงือกสองข้าง เสร็จแล้วก็เอาเหงือกไหนออก แล้วก็บั้ง จบ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรนะครับ เอาไปตากแดดใส่เกลือตากแดดมั้ง มีบ้างข้างด้วย
นี่เดินมาลุมนี่พอดีแล้วที่นู่นก็มีไหม อันนี้ไม่ลุมเกษตร
นะครับจบขั้นตอน
มะเขือนี่ทำไม